อื้อหือ
นี่เก็บทุกช็อตเลยแม้กระทั่งโหลดกระเป๋ากลับใช่ไหม
ตีพาเที่ยว
โอ้โห
โอ้โห
ให้คนดูรู้ทั้งมองว่ามันเป็นยังไงว่าเป็นยังไงสภาพกระเป๋าทุกคนที่ซื้อมาใบละพัน
เอวสีดำเดี๋ยวเอาสีดำหน่อย
นี่ดูนี่ดูนี่
เอาแกงก่อน หวานของไม่ค่อยมี
นิดเดียวของเบาของเบา
ของไม่ค่อยมี
นี่
เฮ้ยของกูไม่ช้าจังวะเนี่ย
โอ้โห ของเรามันคนเยอะเนี่ย
ทัวร์จีนมาเลยทัวร์จีน
มาแล้วทัวร์จีนเข้ามาแล้ว เพราะเรามันคนเยอะไงเต็มเลย บานเลย
มีเป๋าหนึ่งตัวอย่างไม่ยอมลง เขามีการแก้กระเป๋าอ้าด้วยการเอาเชือกฟางผูกกระเป๋าอีกทีนึงนะ เท่เลย
ผ่านไป2 นาที ของตัวเองก็ยังไม่มา
ต้องล็อต3เลย
เย่มาแล้ว
สีขาวให้มาแล้วเห็นแต่ไกลเลย
กระโดดมาด้วยสวยงาม เอาลงมาล้อไม่หมุน <laughs> ล้อแตก
มาแล้วสีส้มก็ตามมาติดๆแล้ว
ของต๊อบสีอะไรวะ
สีส้มสีส้ม
นู่นนะ
ถือก่อน
ขับกลับมาก่อน
เดี๋ยวยังอุตส่าห์ลงไม่อยากให้กระแทกโง่
ได้เจ้าของก่อน ล้อยังหมุนอยู่ไหมเนี่ยไม่ล้อก่อน ล้อขาวมาไม่ขาวแล้วกลับบ้าน
มา มามามา ป้า สำเร็จลุล่วงขอให้กระเป๋าทุกคนปลอดภัยครับ